ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Culture ช่องของคุณสำหรับการอัปเดตและรีวิวรถยนต์ล่าสุด หากคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความสะดวกสบาย สไตล์และเทคโนโลยีที่ทันสมัยคุณมาถูกที่แล้ว วันนี้เราจะมาพูดถึงการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นในปี สองพันยี่สิบห้า Toyota Corolla Cross คันนี้ไม่ใช่แค่รถ crossover ที่น่าสนใจเท่านั้น แต่มันเต็มไปด้วยดีไซน์ใหม่ตัวเลือกไฮบริดและฟีเจอร์สมาร์ทที่จะตอบโจทย์คนขับในยุคนี้ มาดูกันว่าทำไม Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับการขับขี่ของคุณ Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว แอลมันพร้อมที่จะท้าทายทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับรถ crossover ขนาดกระทัดรัด Toyota ได้นำรถที่เคยเป็นที่รู้จักในเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือและประสิทธิภาพมาเพิ่มระดับขึ้นไปอีกขั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ครั้งแรกหรือคนที่กำลังมองหาการอัปเกรดรถยนต์ของคุณ เจ้า Corolla Cross ใหม่พร้อมที่จะมอบสิ่งที่มากขึ้นให้กับคุณ เริ่มจากการออกแบบกันก่อนเลย Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ที่โดดเด่นกว่าเดิม กรอบกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นและดุดันขึ้นให้ความรู้สึกที่มั่นคงและมีอำนาจบนถนน ไฟหน้าเลดใหม่ที่เพรียวบางและมีความทันสมัยทำให้รถดูเหมือนมีเทคโนโลยีสูง ขณะที่ด้านหลังได้รับการออกแบบใหม่อย่างสวยงามพร้อมไฟท้ายเลดที่ดูโดดเด่นเป็นการออกแบบที่ท้าทายความคิดเดิมๆและสะดุดตาทุกสายตา เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ยังคงมุ่งมั่นที่จะผสมผสานความสะดวกสบายกับสไตล์ได้อย่างลงตัว Toyota ได้ปรับปรุงวัสดุภายในให้ดูหรูหราและเรียบง่ายยิ่งขึ้น หน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วได้รับการอัปเกรดเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วในบางรุ่นที่มาพร้อมกับระบบมัลติมีเดียล่าสุดจาก Toyota ซึ่งใช้งานได้เร็วและตอบสนองได้ดี นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำได้สะดวกโดยไม่ต้องใช้สาย สำหรับคนที่ชื่นชอบเทคโนโลยี Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า พร้อมตอบโจทย์คุณหน้าจอแสดงผลดิจิตอลมาตรฐานในหลายรุ่นทำให้คุณสามารถปรับแต่งข้อมูลที่คุณต้องการได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการนำทาง การประหยัดน้ำมันหรือการแจ้งเตือนความปลอดภัยทุกอย่างที่คุณต้องการจะอยู่ตรงหน้าคุณอย่างชัดเจนและสะดวก ส่วนที่ทำให้ Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า น่าสนใจที่สุดคือประสิทธิภาพและความประหยัด Toyota ได้ตัดสินใจเสนอรุ่นไฮบริดของ Corolla Cross ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าสร้างกำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้าทำให้ Corolla Cross Hybrid เป็นรุ่นที่ทรงพลังที่สุดจากทุกรุ่น แต่ที่น่าทึ่งกว่าคือมันประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยม โดย Corolla Cross Hybrid มีอัตราประหยัดน้ำมันถึง สี่สิบ ไมล์ต่อแกลลอนรวมซึ่งมากกว่าคู่แข่งหลายๆคันทำให้มันเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมันโดยไม่สูญเสียพลังงานไป หากคุณกำลังขับในเมืองหรือออกทริปไกลๆคุณสามารถคาดหวังทั้งความแรงและความประหยัดในเวลาเดียวกัน เมื่อพูดถึงการเดินทาง Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้คุณเดินทางได้อย่างสะดวกสบายไม่ว่าจะไปที่ไหน ห้องโดยสารที่กว้างขวางมอบพื้นที่มากมายทั้งสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหลังสามารถพับได้ในอัตราส่วนเศษ หกสิบ ส่วน สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเมื่อคุณต้องการขนของขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าสำหรับการเดินทางสุดสัปดาห์หรือของช้อปปิ้งในแต่ละสัปดาห์ Corolla Cross มอบความยืดหยุ่นในการขนของที่คุณต้องการได้อย่างครบครัน ด้านความปลอดภัย Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ที่มีฟีเจอร์ที่ทันสมัยเช่นการแจ้งเตือนการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ การเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบป้องกันการชนที่สามารถตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบนี้ได้รับการพัฒนาให้ตอบสนองได้เร็วและแม่นยำขึ้น โดยเฉพาะในการหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุในสภาพการจราจรที่แออัด นอกจากนี้ยังมีระบบ Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert ที่มาเป็นมาตรฐานในรุ่นส่วนใหญ่ เพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในพื้นที่แคบหรือการเปลี่ยนเลน Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ยังมีรุ่น เอ็กซ์ เอส อี ที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ดูสปอร์ตมากขึ้น ระบบกันสะเทือนที่ปรับแต่งให้มีความคงทนและกรอบกระจังหน้าที่มีสีดำช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้อีกด้วย ในส่วนของขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี Corolla Cross ทำให้การขับขี่ในสภาพถนนที่เปียกหรือการผจญภัยในเส้นทางเบาๆเป็นเรื่องง่ายขึ้นระบบ เอ ดับเบิลยู ดี มอบความเสถียรและการยึดเกาะถนนที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสภาพถนน สำหรับการขับขี่ Corolla Cross ยังให้ความรู้สึกที่ตอบสนองได้ดีและเหมาะสมกับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกล รุ่นไฮบริดให้การขับขี่ที่เงียบสงบและลื่นไหล พร้อมด้วยการเร่งความเร็วที่น่าประทับใจ ทำให้รู้สึกเหมือนขับรถพรีเมียมมากกว่ารถ crossover ขนาดกระทัดรัด ในที่สุด Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับฟีเจอร์ครบครันในราคาที่เหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการเข้าออกด้วยระบบกุญแจอัจฉริยะ การสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยปุ่มกด และกล้องมองหลังเป็นมาตรฐาน และยังมีฟีเจอร์อื่นๆ อย่างเช่นหลังคากระจก เบาะคนขับปรับไฟฟ้าและระบบเสียง เจ บี แอล สำหรับคนรักเสียงเพลง สรุปแล้ว Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นเกมเปลี่ยนในตลาด crossover ขนาดกระทัดรัด มันมีการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีล่าสุดและความสามารถในการขับขี่ที่เหนือกว่า ไม่ว่าคุณจะมองหาความประหยัดความสะดวกสบายสไตล์หรือประสิทธิภาพ Corolla Cross มอบทุกสิ่งที่คุณต้องการในแพ็กเกจที่น่าสนใจ ด้วยขุมพลังไฮบริดใหม่การออกแบบที่สวยงามและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ไม่เป็นรองใคร เป็นที่ชัดเจนว่าโตโยต้ากำลังก้าวไปข้างหน้า Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่รถยนต์คันหนึ่งแต่มันคือลางสัญญาณขององค์การขับขี่ในอนาคต ถ้าคุณพร้อมที่จะขับขี่อย่างชาญฉลาด ปลอดภัยและประหยัด Toyota Corolla Cross สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ขอบคุณที่รับชม Drive Culture อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และสมัครสมาชิกช่องของเราสำหรับอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และเทรนด์ใหม่ๆ